วอยเอนี่มันไม่ธรรมดาไปหน่อยเหรอครับ
ได้ครับ
เออมันไม่ธรรมดาไปหน่อยเหรอ
ครับลูก เบา
โอเค
เอาไหนดีฮะหรือจะเป็นแบบว่า
ได้ครับ
ชีแบงเหรอฮะ คุณจะเอาชีแบงเหรอฮะ
ชีแบงชีแบงนี่ได้แต่ให้พี่แม็กสอนนะ
อ้าวแล้วชีแบง อ้าว
อยากทำเหรอครับ น้องนัทก็อยากทำ อยากทำใช่ไหม
อยากครับ
ให้เลือกชีแบงกับวอเอ
ชีแบง
ตามนั้นนะครับ
โอเค
ชีแบง
ชีแบง
โอเค ชีแบง
ผมว่าตอนนี้ยากที่คนร้องละ
ได้ครับ
มาเดี๋ยวผมช่วยร้อง
สองท่อนแรกพอ
สองท่อนแรกพอ
โอเค
แต่ขอเอวพิ้วๆโอเคนะฮะ
อ่ะมา
ไหนมัน
น่าพร้อมนะ
หนึ่งสองสามชี
เริ่มยังไงนะครับจับไม้ใช่ไหม
ตัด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 
แบง เอาไปเลยสอนก่อน
เอาสอนก่อน
ชีแบง
ชีแบง ชีแบง
แล้วก็ชีมูฟ
She move
ชีบู
แล้วก็ she move ปึ๊บตัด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 
แล้วก็ชี มูฟ
โอเคนะครับ
ดูน้องนัทอยากทำยังไงไม่รู้ มา
ยืนตรงกลางเวทีนะครับเดี๋ยวผมร้องให้
ครับ
อ่ะ
นะฮะ
น้ำมา
แล้วทำจังหวะยังไงวะเนี่ยเพลงนี้นะ
โอเค
ตัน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 
แต่ว่าตอนนั้นน้องป๊อปปี้ก็เต้นด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เออใช่ครับเดี๋ยวมันจะไม่ครบหรือเปล่า
มา สามคนดีกว่า
สามคนเลย
มันจะไม่ครบหรือเปล่า
สามคนเลย
คู่ไหนก็ได้คู่นี้โดนทุกทีนะฮะคู่นี้ผมโดนทุกทีอ้าวมา
มา ครับ
งั้นช่วยกันร้อง
โอเค
ครับ
หนึ่ง สองสาม
สาม ชีแบงชีแบง
ชีแบง ชีแบงปาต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 าชีมู
ตึ๊ด ชี move ชี move
ชีมู ตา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 ชีแบงชีแบง
ชีแบง
ชีแบงตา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 ชีมูชีมูตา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 
เอาอีกเหรอ โอเค
แล้วเดี๋ยวต้อง
โอเค
เปล่า
ได้ไหม
จบแล้วนะจบแล้ว
จบแล้วนะ
กำลังสนุก
ไม่
จบแล้วครับจบแล้วครับ
ไม่จบแล้วจบแล้วโอเค
ขอ
แต่
โอเค
เสียงปรบมือให้คุณแม่คุณนัทด้ว
ข้อแต่จังหวะพอ
จบแล้ว
ย เป็นช่วงเวลาที่ผ่อนคลายที่สุดจากการโดนลงโทษ
ครับวอเอ๊ก็ดีอยู่แล้ว
นะ ดีอยู่แล้วนะฮะโอเค
ครับ
มาถาม